ไม่ว่าจะเป็นอีโง่ไม่ว่าจะเป็นแรดหรือไม่ว่าจะเป็นกะหรี่ ไม่ว่าจะเป็นอีโง่ไม่ว่าจะเป็นแรดหรือไม่ว่าจะเป็นกะหรี่
สวัสดีครับท่านที่เคารพครับ หลายคนสะใจหลายคน ยิ้มย่อง เหมือนกับคนที่พี่น้องได้ชมได้ฟัง คลิปไปเมื่อสักครู่อดีตผู้นำประเทศ ตีปีกันใหญ่ครับ เมื่อเช้านี้ตีกันพุบพับพุบพับกันไปหมด ก็ ผมยังยกนิ้วโป้งให้สองโป้งสำหรับ นักเรียนนิสิตนักศึกษาน้องๆหนูๆเอาเป็นว่างานนี้ไม่มีใครผิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตำรวจเอาเป็นว่าตำรวจนะฮะ และก็ นักเรียนนิสิตนักศึกษาไม่มีใครผิดถ้าจะผิดเนี่ย ผิดที่ นายกลุงตู่ ตู่ประยุทธ์จันทร์โอชา นี่ถ้าเป็นผมนะครับพี่น้องที่เคารพถ้าเป็นคณะการนำของ เยาวชนปลดแอกเนี่ย วันนี้จะไม่นัดนะครับจะไม่นัดที่ราชประสงค์ เพราะว่าเขามีพรกฉุกเฉินขั้นร้ายแรงขั้นสูงสุด ไม่ควรจะไปรวมพลรวมคนกันที่ราชประสงค์แต่ผมจะเลื่อนไปที่ นนทบุรี นะครับถ้าคิดจะกวนตีนกันนะฮะถ้าคิดจะกวนตีนกันง่ายๆก็เมื่อเขาไม่จัดในกรุงเทพเพราะมีพรกฉุกเฉิน ในเขตกรุงเทพ เขาไม่ได้เรียมรวมปริมณฑล เราไปจัดแถวฟิวเจอร์พาร์ค หรือแถวอะไรเซียร์รังสิตอะไรประมาณเนี้ย ถ้าคิดจะกวนตีนกันนะครับ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ย สิ่งที่น้องๆหนูๆได้ทำ กิจกรรมเมื่อวานรำลึก สิบสี่ ตุลาคม แน่นอน เด็กๆเขาไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรหรอกครับในหลายเรื่องในหลายกรณีอย่างเช่นคนเราเนี่ยยืนอยู่เป็นบนเวทีนะครับ ผมเนี่ยยืนอยู่บนบนเวทีจตุพรณัฐวุฒิ ยืนอยู่บนเวทีก็ไม่อาจรู้ไปได้หรอกครับว่าด้านหลังเวทีไกลไปนู่น จะมีอะไรเกิดขึ้น ก็เหมือนประหนึ่งเดียวกันเราอยู่ที่ นั่นแหละครับราชมังคลาเมื่อปีห้าห้าเจ็ดเนี่ย พี่น้องจะเห็นได้ว่าเราจัดคนโหมโหฬารมากแต่ขณะเดียวกันด้านหน้าอินดอร์สเตเดียมหรือหน้าราชมังคลาเนี่ยก็มีกลุ่มคน ไม่รู้จะประสงค์ดีหรือประสงค์ร้ายนะครับ ไปยืนตั้งเวทีกันกันกับคณะเล็กๆแต่คนก็มาเฮ้เฮ้เฮ้เพราะคนเหล่านั้นด่าเจ้าจาบจ้วงถึงเจ้า ประหนึ่งเดียวกันครับ แกนนำนักเรียนนิสิตนักศึกษายืนอยู่บนเวทีปราศัยอยู่แล้วก็กำลัง อะไรยังไม่ถึงทำเนียบอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับกำลังเจรจาความกัน ก็มีอุบัติเหตุผมใช้คำว่าอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดคาดฝันว่าจะเกิดขึ้น ก็มีขบวนม็อบม็อบเนี่ย หลายคนซึ่งอยู่ในช่วงห้วงอารมณ์ที่ซึ่ง ไม่รู้ใครเป็นใครนะครับ ไป พูดง่ายๆว่า ไปขวางหรือไม่ก็ไม่มีใครเห็นนะครับหลายคนไม่ไม่ไม่ทราบว่าเหตุเหตุมันเกิด จริงๆเป็นยังไงต้องให้ความเป็นธรรมกันด้วย ไปเขาบอกว่าไปขวางขบวนเสด็จ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ไม่บังควร แต่ผมดูจากเหตุจากการเราเราไม่อยู่ในเหตุการณ์เราไปสรุปอะไรไม่ได้เพราะไม่ได้เห็นกับตาเนื้อ พี่น้องที่เคารพครับเด็กๆณวันนี้เนี่ยที่เขา ถูกควบคุมตัวไปอยู่ที่ กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนก็ดีหรือส่งไปที่สน.ไหนก็ดีหรือว่า ทนายน้อยอานนท์เนี่ยก็ขึ้นฮอไป รับทราบข้อหา มาตราหนึ่งร้อยสิบหกที่จังหวัดเชียงใหม่อันนี้ก็เราก็ไม่รู้ไม่ได้เห็นแต่เห็นจากโพสต์ก็ให้ความเป็นธรรมกับเจ้าหน้าที่ แต่ว่าผม สังเกตนิดหนึ่งว่าการประกาศพรกฉุกเฉินเนี่ย ทำไมประกาศมาตอนย่ำรุ่งเพราะว่าในการเข้ามา พูดคุยเจรจาความเพื่อจะให้ม็อบล่าถอยเนี่ยโดยหลักการปฏิบัติสากลเขาทำกันในเวลากลางวัน แต่นี่เอาตอนย่ำรุ่งตีสี่กันเลย เอาละครับเรื่อง <coughs> อย่างนี้ก็มันก็เกิดขึ้นได้สำหรับผู้ที่ครองอำนาจถืออำนาจอยู่ ลุงตู่แก <coughs> ไม่รู้สึกรู้สาอะไรแล้วครับแกก็ทำไปตามหน้าที่ของแกไป แกก็อาศัย เหตุ ด้วยอารมณ์ที่รวดร้าวเจ็บปวดจากเหตุการณ์ที่ทหารพูดกันง่ายๆทหารถูกฝึกถูกฝนมาตั้งแต่ออดแต่อ้อนให้มีความจงรักภักดีต่อสถาบัน แต่เวลานี้กลับกลายเป็นเรื่องตาลปัตรไปนะครับพี่น้องที่เคารพ ที่ผ่านมาเนี่ยคนก็ตั้งข้อสังเกต ผู้ที่เป็นนายทหารผู้ที่เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยเหมือนครั้งหนึ่ง เรือบินพระที่นั่งของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชโดนยึดอยู่ที่สนามบินมิวนิกประเทศเยอรมันรัฐบาลในขณะนั้นก็คือคน <coughs> ที่เห็นในคลิปที่ดูถูกดูแคลนคำพูดคำจาบนเวทีกล่าวถึงสตรีเพศแม่ไปนั่นแหละครับ ก็ไม่เห็นทำอะไร คุณประยุทธ์แกก็ อาศัยอำนาจของแกเขาก็พูดกันนะเหมือนกับไกลๆเป็นการยึดอำนาจตัวเองอะไรประมาณนี้ แต่ก็ไม่ถึงกับขั้นที่จะต้องลงไม้หัวล้างข้างแตกกันก็มีบ้างนะครับกระทบกระทั่งกันแต่ว่าคุณประยุทธ์เนี่ยไม่ ผมเปรียบเปรยฟังถ้าคุณประยุทธ์เป็นบอดี้การ์ดในหนังนะในหนังเป็นมือปืนคุ้มครอง เจ้านายสักคนหนึ่งเนี่ย เมื่อคู่ต่อสู้ยิงปืนจะสังหาร เจ้านาย มือปืนจะต้องยิงโต้ตอบหรือไม่มือปืนก็ต้องเอาเขาเรียกแอนอกลับอะไรประมาณนี้แต่ที่ผ่านมาคุณประยุทธ์ไม่นะ เขา กันแนะกันแหนจับอะไรก็แล้วแต่ พาดพิงกล่าวหาพาดพิงไปถึงเบื้องบนเบื้องสูงถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ คุณประยุทธ์ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ไม่ได้ไม่ได้ออกมาปกป้องไม่ได้ไม่มีสัญชาตญาณความเป็น นายทหาร ไม่มีนะที่ผมผมสังเกตเห็นด้วยพฤติกรรมจากสื่ออะไรก็ดีเนี่ย ปกติคุณประยุทธ์จันทร์โอชาหนึ่งเป็นทหารสองเป็นนายกรัฐมนตรีสามเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ย จะต้องไม่นิ่งนอนใจจะต้องออกมา แก้ต่างให้กับราชวงศ์ว่าอันนั้นหนึ่งสองสามสี่หรือไม่ก็พูดง่ายๆมาปกป้องแอนอกรับ ให้มันสม ฐานะให้สมเกียรติยศความเป็นนายทหารเก่าเนี่ย มันน่าจะทำมากกว่านี้แต่ว่าครั้งนี้มากระทำเหตุโดยที่ เรื่องขบวนเสด็จนะผมสรุปเอาว่าเรื่องขบวนเสด็จนี่แหละแต่จริงเท็จแค่ไหนทุกคนไม่มีโอกาสได้เห็นแต่ก็มันเกิดขึ้นแล้วล่ะถ้าเกิดขึ้นแล้วก็ว่ากันไปถึงจุดนี้ก็มีน้องๆหนูๆเด็กๆลูกหลานพวกเราทั้งนั้นแหละครับผมเนี่ยมาขอความเมตตา จากผู้มีอำนาจที่ จับกุมคุมขัง ที่จริงจากข้อหาเก่านะครับไม่ได้ข้อหาเมื่อวาน จากข้อหาเก่า ไม่ว่าจะเป็นลุงอ้วนนะไอ้หนูลุงตัวหนูด้วนใส่แว่นเด็กผู้หญิง แล้วก็ไอ้พระไอ้เพนกวินเพนกวินนะเด็กอ้วนๆผมเป็นห่วงเป็นใย เด็กๆเพราะว่าเราเคยติดคุกทหารมาก่อนในตอนปฏิวัติยี่สิบสองพฤษภาห้าเจ็ด ผมอยากจะวิงวอนร้องขอไปยังผู้มีอำนาจขอความเมตตา ขอความเมตตาเมตตาธรรมค้ำจุนโลก ยังไงก็แล้วจับก็จับไปแล้วเอาเถอะเข้าใจได้ว่าเป็นปฏิบัติตามข้อกฎบัตรกฎหมาย ผมไม่ได้โทษใครไม่ได้โทษเจ้าหน้าที่แต่ผมขอความกรุณาจากนายกลุงตู่ช่วยกำชับกำชาไปยัง ผู้ที่ปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นนายร้อยผู้กงผู้กองจ่านายดาบนายสิบใครก็แล้วแต่ที่ควบคุมคุมขัง เด็กอยู่ในเวลานี้ใช้คำว่าภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าก็ คุกอะฮะหรือเรือนจำ เล็กๆใน ในสถานที่ของตำรวจ อย่าไป ทำลายจิตใจ อย่าไปข่มขู่ข่มเหงอย่าไป อย่าใช้วินัยความเป็นทหารอย่าลืมว่าเด็กๆเหล่านี้ไม่ได้ผิด คดีที่อุกฉกรรจ์อย่างปล้นฆ่าข่มขืนอนาจารฉกชิงวิ่งราวไม่ใช่เป็นคดีอาญาหรือคดีแพ่งอย่างที่ไปหลอกตุ๋นต้มตุ๋นอะไรเขาไม่ใช่เป็นคนประเภทสิบแปดมงกุฎเป็นลูกหลานเราขอให้ปฏิบัติกับเด็กๆเหล่านั้นหนูๆเหล่านั้นเนี่ยอย่างมี คุณธรรม ขอไว้เท่านี้แหละครับขอจริงๆอย่าไปคุกคามอย่าไปข่มเหงอย่าไปทำอะไรที่มัน มันเกินเลยไม่ใช่ไปเอาเด็กเหล่านี้ไปรวมตัวรวมกลุ่มอยู่ในห้องขังเดียวกันกับพวก นักโทษค้ายาเสพติดนักโทษข่มขืนนักโทษ ฉกชิงวิ่งราวนักโทษจี้ปล้นอะไรอย่างเงี้ยขอความเมตตาเถอะครับ แยกให้เขาเป็นหมวดหมู่ไปอยู่ในจุดที่ เขาเป็นเด็กนะ เด็กอ่ะเด็กก็คือเด็กอ่ะทำอะไรไป ทุกอย่างก็ไม่ได้อะไรดีขึ้นมาหรอกครับ สิ่งเหล่านี้ผมก็เชื่อนะ ด้วยสุจริตใจ ล้นเกล้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าหรือ พระราชวงศ์วงศ์เธอทุกพระองค์สมเด็จพระองค์ทีหรือพระองค์พา คือวันนี้ก็ได้เห็นว่าผมคิดว่า เจ้านายชั้นสูงเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินท่านมีพระเมตตา เพราะนั้นท่านมีเมตตาถ้าไม่มีเมตตาท่าน ท่านคงสั่งในเรื่องมหนึ่งร้อยสิบสองไปแล้วหรอกไม่ต้องไปเรียกนายกมาพบว่าเรื่องการใช้มสิบสอง หนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยให้มัน บรรเทาแก่เหตุให้มันพอเหมาะพอควร แล้วก็ไม่ใช้ได้ยิ่งดีอะไรประมาณนี้ <coughs> ผมก็เชื่อว่าเมตตาท่านล้นฟ้า เมตตาท่านยิ่งใหญ่เหมือนกับ ท่านพ่อของท่านคือล้นเกล้ารัชกาลที่เก้านะครับ แล้วก็ ใจท่านยังกับแม่น้ำแต่เรื่องที่มันเกิดขึ้นเด็กก็คือเด็กขอความเมตตานะครับ นะครับท่านนายกครับขอความเมตตาจริงๆยังไงก็ให้มันพอเหมาะพอควร กับสถานะรูปของเด็กอย่าไป ทำอะไรที่เป็นการทำลายจิตใจ และก็ร่างกายก็ว่ากันไป ผมก็เชื่อว่าทุกคนคิดอย่างเดียวกับผม <coughs> อันไหนก็ที่จะอารมณ์อร่วยได้ในตอนที่อยู่ในคุกในตอนที่กักกันบริเวณอยู่ ขอบิณฑบาต <laughs> คิดว่าถ้าพระสงฆ์เขาพูดเขาเรียกว่าบิณฑบาต นะครับ ก็คิดว่าผู้มีอำนาจคงจะฟัง แล้วก็นี่แหละครับ บทเรียน ของการเป็นนักต่อสู้ เรื่องคงยังไม่จบเท่านั้นหรอกครับยังต่อสู้กันไปอีกหลายนานทีเดียวนะครับขอขอบคุณจริงๆพี่น้องครับที่ได้ร่วมกันสนับสนุนสินค้าพีทีวีและปุ๋ยตราหมูไม่กลัวน้ำร้อนใช้ได้กับทุกพืช ขอบคุณครับ